สวัสดีค่ะ จากตอนที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจความคุ้มครองประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัย และประกันอัคคีภัยทั่วไปกันแล้วนะคะ นอกจากประกันอัคคีภัยทั้งสองแบบแล้ว ยังมีประกันภัยอีกแบบหนึ่งที่ให้ความคุ้มครองทรัพย์สินประเภทอาคารสำนักงานหรือคอนโด นั่นก็คือประกันภัยความเสี่ยงภัยทรัพย์สิน หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ไอ เอ อาร์ ค่ะ ซึ่งประกันตัวนี้จะเหมาะกับอาคารชุดธุรกิจหรือคอนโดที่มีมูลค่าทรัพย์สินสูงๆนะคะ เขาจะให้ความคุ้มครองความเสียหายของทรัพย์สินที่เกิดจากอุบัติเหตุใดๆ ที่ไม่ได้ระบุไว้เป็นข้อยกเว้นในกรมธรรม์ประกันภัยค่ะ พูดง่ายๆก็คือประกันภัยตัวนี้จะครอบคลุมเกือบทุกอย่างเลยค่ะ รวมถึงภัยธรรมชาติอย่างพวกภัยน้ำท่วมหรือภัยแผ่นดินไหวก็ครอบคลุมด้วยเช่นกันค่ะ ที่สำคัญก็คือเราควรจะอ่านเงื่อนไขในกรมธรรม์ให้ดีๆนะคะ ว่าเขาคุ้มครองอะไรบ้างและไม่คุ้มครองอะไรบ้างค่ะ เพราะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราควรเลือกประกันแบบไหนที่จะเหมาะกับตัวเรานะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านหรือคอนโดที่อยู่อาศัยเอง อันนี้เราแนะนำให้ทำประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออาคารที่ไม่ได้ใช้สำหรับอยู่อาศัย คุณสามารถเลือกทำได้ คุณอยากจะทำเป็นประกันอัคคีภัย หรือประกันภัยความเสี่ยงภัยทรัพย์สินนะคะ จะขึ้นอยู่กับความต้องการและลักษณะของทรัพย์สินของตัวเราเลยนะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อประกันภัยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม มี สาม สิ่งที่เราต้องพิจารณาให้ละเอียดเลยนะคะ หนึ่ง รายการทรัพย์สินและขอบเขตความคุ้มครอง ตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่ากรมธรรม์ที่เราทำเนี่ยครอบคลุมถึงทรัพย์สินและภัยที่เราต้องการหรือไม่ค่ะ สอง ตรวจสอบรายละเอียดความคุ้มครอง ข้อยกเว้นและที่สำคัญนะคะ ตรวจสอบว่ากรมธรรม์นี้มีการติดค่าเสียหายส่วนแรก หรือที่เราเรียกกันว่า deductible ที่เราจะต้องรับผิดชอบเองในส่วนแรกเมื่อเกิดเหตุด้วยหรือไม่ค่ะ สาม การกำหนดจำนวนเงินเอาประกันภัย ควรกำหนดตามมูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์สินที่เอาประกันภัยค่ะ ไม่ควรทำต่ำกว่ามูลค่า ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเราต้องรับผิดชอบความเสียหายบางส่วนเองค่ะ และไม่ควรทำสูงกว่ามูลค่าเช่นเดียวกัน เพราะว่าจะทำให้เราต้องจ่ายเบี้ยประกันภัยสูงเกินความจำเป็น ในส่วนของการคำนวณมูลค่าทรัพย์สินที่เอาประกันภัยเนี่ยสำนักงานคปภ.มีโปรแกรมช่วยในการประเมินมูลค่าทรัพย์สินเบื้องต้นอยู่นะคะ สามารถเข้าใช้งานได้ง่ายๆที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักงานคปภ. ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจประกันอัคคีภัยและประกันภัยความเสี่ยงภัยทรัพย์สินได้มากขึ้นนะคะ และถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานคปภ.ได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดหก ค่ะ และแชทบอท at oic connect ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และหากอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีก คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามโซเชียลมีเดียของสำนักงานคปภ.ที่ oic thailand คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณค่ะ